อยู่คนเดียวแสนจะเปลี่ยวใจ โบราณว่าไว้แสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่สองคนมีแต่ความทุกข์ แสนสนุกแต่ไม่สบาย ไตรตรองดูสองอย่างต่าง
ค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันเช่นเคยกับรายการตามตะวันช่วงมหิดลนัมเบอร์วันนะคะ รายการนี้ก็เป็นรายการที่จะรวบรวมงานวิจัยต่างๆมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังแล้วก็ได้ชวนขบคิดตามกันไปด้วยนะคะและสำหรับวันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุทธิดาชวนวันอาจารย์จากสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล ก็จะมาแลกเปลี่ยนให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพของการวิจัยทางด้านผู้สูงอายุนะคะ ใช่แล้วค่ะจากเพลงที่ท่านผู้ฟังได้ยินเมื่อตอนเปิดต้นรายการนะคะ ใครที่เกิดทันในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็คงจะคุ้นหูกับเพลงนี้ดีนะคะมีชื่อว่าเพลงมีคู่เสียเถิดคุณขาของคุณดารารัตน์เกียรติเกิดสุขนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแม้เพลงนี้จะเป็นเพลงดังข้ามยุคในอดีตเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนแต่ก็ยังสะท้อนภาพการอยู่คนเดียวและการมีคู่ผ่านเนื้อเพลงได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะการอยู่ตามลำพังคนเดียวได้กลายเป็นเทรนด์การอยู่อาศัยในรูปแบบใหม่ที่กำลังพูดถึงกันอย่างมากในหลากหลายประเทศเลยนะคะรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย การเกิดของคนไทยที่เคยสูงเกินหนึ่งล้านคนเมื่อหกสิบปีก่อน ได้ลดต่ำลงจนแตะหลัก ห้าแสน คนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ซึ่งก็ได้ส่งสัญญาณและตอกย้ำว่า สังคมไทยเราในทุกวันนี้นะคะกำลังกลายเป็นสังคมไร้ลูกหลาน ภาพปัจจุบันที่เรามองเห็นในสังคมก็คือผู้หญิงรุ่นใหม่อยู่กันเป็นโสดมากขึ้นนะคะ คนรุ่นใหม่แต่งงานกันน้อยลงคู่รักหลากหลายคู่แต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกเลยนะคะ และค่านิยมเกี่ยวกับ การมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองมีลูกหลานไว้สืบสกุลหรือคำสุภาษิตไทยที่ว่าลูกคือโซ่ทองคล้องใจเนี่ยก็น่าจะกำลังเลือนหายไปพร้อมกับกาลเวลาแล้วนะคะ และไม่เพียงแต่หนุ่มสาววัยทำงานเท่านั้นนะคะที่มีแนวโน้มอยู่ตามลำพังคนเดียวมากขึ้นกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยก็เช่นเดียวกันค่ะที่ปัจจุบันมีแนวโน้มอยู่กันตามลำพังคนเดียวเพิ่มขึ้นอย่างเร็วมากเลยนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยของเราเนี่ยมีประชากรสูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่ประมาณ สิบสาม ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ ของประชากรทั้งหมดหรือประมาณ หนึ่งในห้า ของประชากรทั้งหมดนะคะ พูดอีกในหนึ่งก็คือประเทศไทยเราเนี่ยได้กลายเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะ และในจำนวน สิบสาม ล้านคนนี้เองนะคะที่เป็นผู้สูงอายุ ก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ประมาณร้อยละ สิบสอง ถึงร้อยละ สิบห้า หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนที่เป็นผู้สูงอายุอยู่ตามลำพังนะคะ แนวโน้มการอยู่คนเดียวของผู้สูงอายุในปัจจุบันที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้นะคะ ได้เริ่มส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของการไม่มีผู้ดูแลในบั้นปลายชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องที่เราควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะเมื่อผู้สูงอายุเนี่ยเขามีอายุมากขึ้น ก็ย่อมมีสุขภาพที่เสื่อมถอยลงตามกาลเวลา ประกอบกับการอยู่อาศัยที่ต้องอยู่คนเดียวด้วยแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีผู้ดูแลหรือระบบการดูแลผู้สูงอายุในลักษณะของการดูแลระยะยาวนั่นเองนะคะ ประเด็นดังกล่าวนี้เองนะคะ ก็เป็นประเด็นที่ทำให้พวกเราเนี่ย ชวนขบคิดในเรื่องของการเตรียมความพร้อม หรือการเตรียมตัวที่จะรองรับจำนวนผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียว ที่จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะ ดังนั้นคำถามที่อาจเกิดขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ยคงไม่พ้นกับคำถามที่ว่า ในบั้นปลายชีวิตใครจะมาดูแลผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะ ใครจะเป็นคนพาไปโรงพยาบาลในวันที่ ผู้สูงอายุไม่มีแรงที่จะไปเองนะคะ ใครจะเป็นคนช่วยดูแลในเรื่องอาหารการกิน ซึ่งคำถามเหล่านี้ก็เป็นคำถามโลกแตกที่แม้แต่ตัวผู้สูงอายุเองเนี่ยก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกันนะคะ รวมถึงหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จะต้องกลับมาทบทวนแล้วก็หาคำตอบอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ จริงๆแล้วการอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะแบ่งได้เป็นหลายระดับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่คนเดียวแบบมีลูกมีหลานอยู่ใกล้ๆ อาจจะมีบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหรือละแวกรั้วเดียวกัน ซึ่งเราก็จะพบมากในเขตชนบทนะคะ การอยู่อาศัยในในลักษณะแบบนี้ก็ดูไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ยังมีลูกหลานคอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ ในอีกลักษณะหนึ่งก็คืออยู่คนเดียวแต่ลูกหลานอาจจะอยู่ไกลเสียสักหน่อยนะคะ อาจจะเป็นจังหวัดใกล้ๆกัน หรือเป็นจังหวัดไกลออกไปหน่อย แต่อย่างไรก็ตามผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็ยังมีลูกหลานเนี่ยเที่ยวมาหาบ้างในช่วงเทศกาล หรือให้การดูแลโดยการส่งสิ่งของเครื่องใช้มาให้บ้างนะคะ แต่อยู่แบบไม่มีลูกหลานหรือเราเรียกว่าไร้ญาติขาดมิตรนี่นะคะ ที่เป็นรูปแบบการอยู่อาศัยของคนที่อยู่คนเดียวที่น่าเป็นห่วงที่สุดนะคะ คำว่าไร้ญาติขาดมิตรเนี่ยก็เป็นคำหนึ่งที่เราเคยได้ยินกันมานานแล้วนะคะ แต่ก็เป็นคำที่ทำให้เรามองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าการไม่มีใครจริงๆแบบไม่มีญาติพี่น้องหรือลูกหลาน ไม่มีคนพึ่งพายามแก่ชรา ไม่มีคนดูแลในบั้นปลายชีวิตเนี่ย จนท้ายที่สุด เมื่อเสียชีวิตลงก็ต้องกลายเป็นศพผู้สูงอายุไร้ญาตินะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจยิ่งนักนะคะ จะขอยกตัวอย่างดังเช่นวิกฤตสังคมสูงวัยในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประเทศญี่ปุ่นนี้เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นประเทศแรกๆในเอเชียของเราที่มีวัฒนธรรมแบบตัวคนเดียวนะคะ หรือในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกกันว่า โอฮิโตริซามะนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนของคนญี่ปุ่นที่ชอบทำอะไรคนเดียว แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ จนกลายเป็น super solo culture แล้วนะคะ มีผู้สูงอายุญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวคนเดียว แล้วก็จากโลกนี้ไปโดยไม่มีใครรู้นะคะ เราเรียกได้ว่าเสียชีวิตเพียงลำพังนั่นเองนะคะ ไม่เพียงแต่สังคมญี่ปุ่นนะคะ สังคมไทยของเราเองเนี่ยก็กำลังมองเห็นภาพอนาคตของสังคมอยู่คนเดียว โดยเฉพาะที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับตัวเพื่อรองรับวิกฤตนี้นะคะ อย่างที่เราได้พบเห็นในสังคมเราเนี่ย เราจะเห็นว่าโดยเฉพาะในภาคธุรกิจ อย่างเช่น เราเริ่มมีร้านอาหารแบบที่มีที่นั่งคนเดียวบ้างแล้วนะคะ มีทัวร์เที่ยวคนเดียว หรือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยถ้าใครเคยดูซีรีส์ของเกาหลีนะคะ ก็จะมีซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องของธุรกิจหนึ่ง ที่พูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดบ้านคนตายนะคะ ไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยหากสังคมไทยของเราเป็นสังคมอยู่ตามลำพังคนเดียวอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ย อาชีพนี้ก็คงเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญขึ้นมาก็เป็นได้นะคะ ทีนี้ลองมาดูว่าอยู่คนเดียวแล้วใครแคร์ แคร์ในที่นี้หมายถึงแคร์ในเรื่องของการดูแลนะคะ ไม่ใช่ no สน no care นะคะ เราลองมาดูกันค่ะว่าควรแคร์หรือใครควรแคร์บ้างนะคะ แคร์ที่หนึ่งคือต้องแคร์ตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุอยู่โดดเดี่ยวควรแคร์ก็คือตัวผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ยิ่งต้องอยู่คนเดียว ยิ่งควรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ช่วยเหลือตนเองได้ แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเอง และก็พึ่งพาตนเองให้ได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ นอกจากนี้แล้วก็ควรจะต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ยังไม่เป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเองเพื่อให้เป็นผู้สูงอายุอย่างมีพลัง เพราะว่าเรื่องสูงวัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ เราจึงควรต้องเตรียมตัวตั้งแต่ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพใจ การออมเพื่อวัยเกษียณ การหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้เท่าทันเทคโนโลยีที่กำลังก้าวไกลไปข้างหน้านะคะ รวมถึงการเตรียมที่อยู่อาศัยในอนาคต แล้วก็การวางแผนหรือการเตรียมผู้ดูแลเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ สำหรับแคร์ที่สองนะคะ ก็คือแคร์จิตใจ เรียกได้ว่าสุขภาพใจเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้ไปกว่าสุขภาพกายเลยทีเดียวนะคะ จะขอยกตัวอย่างจากที่ทางนักวิจัยนะคะ ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ย ก็มักจะได้ยินผู้สูงอายุ พูดกับพวกเราก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับกันว่า ไว้มาหาป้าอีกนะป้าจะได้ไม่เหงาหรือว่าหนูมาคุยกับลุงบ่อยๆสิลุงไม่มีใครเลยเนี่ยอยู่คนเดียวมานานแล้วนะคะประโยคเหล่านี้เนี่ยเราได้ยินอยู่บ่อยเลยค่ะพอเราได้ลงไปเก็บข้อมูลนะคะเราก็พบว่านัยยะที่มันแฝงมากับบทสนทนาดังกล่าวเหล่านี้เนี่ย เรารู้ถึงความหมายที่มันซ่อนอยู่เลยค่ะนั่นหมายถึง คุณตาคุณยายเหล่านั้นเนี่ยมีความรู้สึกเหงาเศร้าใจอยากมีคนมาคุยด้วยแม้ว่าจะไม่มีคนอยู่ด้วยอย่างน้อยให้มีคนมาพูดคุยพูดคุยเพื่อแก้เหงาก็ ก็เพียงพอแล้วนะคะ ซึ่งสาเหตุที่ ทำให้ผู้สูงอายุกลุ่มเหล่านี้เนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากการอยู่เป็นโสดการย้ายถิ่นของลูกหลานหรือว่าการเสียชีวิตของคู่สมรสนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักก่อนที่จะไปสู่ความตระหนกได้นะคะหากเราไม่ได้ทำอะไรกับ ไม่ได้มีการเตรียมตัวกับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังกลุ่มนี้เลยนะคะ นอกจากนี้แล้วการอยู่คนเดียวเนี่ยย่อมส่งผลกระทบทางด้านสุขภาพทางจิตใจของผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเหงากังวลซึมเศร้าสิ้นหวังไร้คุณค่า ซึ่งจากข้อมูลที่เราเจอมาว่าพบว่าหนึ่งในสี่ของผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวนะคะเขาจะมีความรู้สึกกังวลกับการอยู่คนเดียวแล้วก็กลัวตายคนเดียว หลากหลายครั้งเลยนะคะที่นักวิจัยได้พูดคุยกับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวแล้วก็สอบถามถึงความต้องการของท่าน แน่นอนนะคะว่าคำตอบก็คืออยากให้มีคนแวะเวียนมาหามาพูดคุยกันบ้างจะได้ไม่เหงานะคะอย่างน้อยให้รู้ว่ายังอยู่ดีไม่ล้มเจ็บหรือเสียชีวิตในบ้านโดยไม่มีใครรู้นะคะซึ่งเรื่องความมั่นคงทางจิตใจเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องของการดูแล การมีผู้ดูแลของผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวในวันที่มีอายุสูงสูงขึ้นเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เนี่ยจะมีความต้องการการดูแลในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านจิตใจรวมถึง ความต้องการในการมีผู้ดูแลนะคะ ในเรื่องของการอยู่คนเดียวที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจแล้วเนี่ย การดูแลจิตใจหรือว่าการที่มีโปรแกรมการดูแลด้านจิตใจเนี่ยอาจช่วยรองรับสังคมโดดเดี่ยวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุโดดเดี่ยวในห้องสี่เหลี่ยมในเขตเมืองนะคะที่มีสังคมการอยู่อาศัยแบบตัวใครตัวมันไม่มีสังคมเพื่อนบ้านไม่มีการรวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมทางสังคมอันเนื่องมาจากการไม่มีพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่ส่วนกลางสำหรับทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ โปรแกรมการดูแลด้านจิตใจสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจสำหรับผู้สูงอายุที่มีการปรับเปลี่ยนการอยู่อาศัยจากที่เคยมีผู้อาศัยอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเคยอยู่อาศัยกับสามีภรรยาอยู่กับลูกแต่กลับกลายต้องเปลี่ยนมาเป็นอยู่ตามลำพังคนเดียวนะคะ การมีชมรมคนโดดเดี่ยวหรือว่าโซโลคลับสำหรับคนที่อยู่คนเดียวนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมร่วมกันให้กำลังใจกันเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ นอกจากนี้การมีกิจกรรมให้ความรู้เข้าร่วมกิจกรรมบำบัดจิตใจก็จะช่วยทำให้ผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ยสามารถฟื้นฟูจิตใจให้สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างยาวนานที่สุดนะคะ และผู้สูงอายุในเขตเมืองบางพื้นที่เนี่ยเมื่อเข้าถึงได้ยากก็อาจจะใช้วิธีการ care call หรือเรียกได้ว่าการดูแลผ่านโทรศัพท์เป็นการเยี่ยมบ้านแบบบูรณาการนะคะ เมื่อสภาพแวดล้อมอาจจะไม่อำนวยสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นทางออกในเรื่องของการดูแลทางด้านจิตใจสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวนะคะ เอาละค่ะ จบไปสอง care แล้วนะคะ มาดู care ต่อไป เป็น care ที่สามก็คือ care จากเพื่อนบ้านแล้วก็ชุมชนนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวในเขตเมืองหรือเขตเมืองใหญ่นะคะ ก็อาจจะเกิดคำถามที่ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ช่องว่างของคำว่าความเป็นนิติบุคคลเนี่ยในที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมหมู่บ้านอพาร์ตเมนต์เนี่ยหายไปได้อย่างไร ก็ยังเป็นคำถามที่ยังตอบไม่ได้นะคะ ทางออกหนึ่งที่อาจจะพอเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ก็คือการสนับสนุนให้ภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานในเชิงรุกในพื้นที่ที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุที่มีการดูแลโดยนิติบุคคลนะคะ โดยการสร้างความตระหนักในเรื่องของการมีบริการ แล้วก็การดูแลผู้สูงอายุให้กับนิติบุคคลหรือคณะกรรมการหมู่บ้าน รวมถึงสมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยให้เขาเห็นความสำคัญของการมีระบบการดูแลผู้สูงอายุโดยชุมชนนะคะ นอกจากนี้การเปิดโอกาสให้ลูกบ้านเป็นอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน เพื่อทำงานเป็นสื่อกลางในการประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่ภาครัฐและนิติบุคคลเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุโดดเดี่ยวในเขตเมืองได้รับการดูแลทางภาครัฐอย่างทั่วถึงได้นะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวในชนบทหรือนอกเขตเทศบาลเนี่ยก็อาจจะไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่นักเท่ากับผู้สูงอายุในเขตเมืองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการมีระบบการดูแลผู้สูงอายุโดยโดยเพื่อนบ้านนะคะก็อาจจะช่วยตอบโจทย์การดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียว เมื่อเพื่อนบ้านหรือหน่วยที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ ที่อยู่คนเดียวมากที่สุดเนี่ยก็คือเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ เราอาจจะจัดให้มีผู้นำประจำซอยหรือการสร้างความตระหนักให้เพื่อนบ้านเนี่ยร่วมใจกันดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่อยู่คนเดียวในซอยอย่างใกล้ชิดนะคะรวมถึงหาวิธีช่วยเหลือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นการมีสัญญาณกริ่งการตั้งกลุ่มไลน์เวลามีเรื่องฉุกเฉินเนี่ยก็จะได้มาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะ ดังนั้นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถอยู่อย่าง ได้อย่างอิสระไม่ต้องพึ่งพาได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็อย่างหนึ่งก็คือการสร้างระบบแล้วก็เครือข่ายการสนับสนุนต่างๆในชุมชนเรียกได้ว่าเป็นการดูแลโดยชุมชนหรือ Community Care นั่นเองนะคะซึ่งสังคมก็คาดหวังว่าชุมชนจะมีหน้าที่หลักในการดูแลผู้สูงอายุหรือหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็อาจจะเป็นหน่วยงานที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ตามลำพังคนเดียวได้นะคะ ค่ะ care ที่สี่นะคะคือ care จากภาครัฐ ภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ยทุกภาคส่วนควรให้ความร่วมมือกันเมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปแล้วว่าชุมชนมีส่วนดูแลใช่ไหมคะได้พูดไปนิดหนึ่งว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยซึ่งก็อาจ มีหน้าที่รับผิดชอบเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการดูแลผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะเพื่อทำหน้าที่เป็นกลไกขับเคลื่อนให้เกิดระบบการดูแลผู้สูงอายุให้เข้าถึงประชากรทุกกลุ่มได้อย่างทั่วถึงครบถ้วนและก็เท่าเทียมนะคะ รวมถึงภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยนะคะโดยจึงควรเน้นเรื่องของระบบบริการทางสุขภาพแล้วก็ทางสังคมเพื่อรองรับการอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวของผู้สูงอายุนะคะ นอกจากนี้ นอกจากการมีระบบบริการเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวแล้วนะคะภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจใช้วิธีการขึ้นทะเบียนคนที่อยู่คนเดียวที่มีอายุใกล้ หกสิบ ปีที่กำลังจะก้าวไปสู่การเป็นผู้สูงอายุและมีความตั้งใจว่าจะอยู่คนเดียวในบั้นปลายชีวิตเพื่อเป็นการรองรับการดูแลระยะยาวนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ควรบรรจุกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ยให้เป็นหนึ่งในกลุ่มเปราะบางเพื่อเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุกลุ่มนี้อย่างรอบด้านนะคะ ดังนั้นแนวทางที่จะช่วยรองรับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ย ก็สามารถแบ่งการดูแลสำหรับผู้สูงอายุออกเป็นสองแนวทางด้วยกันนะคะ แนวทางแรกเนี่ยก็จะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไปรับบริการได้ด้วยตนเองยังคงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่อาจจะไม่มีคนพาไปไหนนะคะก็ อาจจะมีบริการลักษณะของช่วยเหลือพาไปแบบครบวงจรตั้งแต่บ้านจุดหมายปลายทางจนถึงพากลับบ้านนะคะ เมื่อผลการศึกษาเราพบว่าหนึ่งในสี่ของผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปรับบริการทางสุขภาพหรือทางสังคมได้แล้วก็จึงมีความต้องการ ให้มีผู้ช่วยเหลือพาไปนะคะดังนั้นก็ทางภาครัฐหรือภาคเอกชนหรือภาคประชาสังคมเองเนี่ยก็ควรมีการสนับสนุนในเรื่องของบริการอาสาสมัครในชุมชนในฐานะผู้ช่วยเหลือพาไปหรืออาจจะเป็นลักษณะของ จ่ายบ้างนะคะพอมีผู้สูงอายุท่านไหนพอมีเงินก็ ให้เงินเป็นสินน้ำใจบ้างนะคะเป็นบริการรับส่งผู้สูงอายุนะคะ และแนวทางที่สอง ก็จะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปรับบริการได้ด้วยตนเองนะคะอาจเป็นเพราะมีภาวะติดบ้านติดเตียง ซึ่งทางออกก็คือเราจะต้องนำบริการทางสังคมและทางสุขภาพเนี่ยเข้าไปหาประชากรในที่อยู่อาศัยเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อระบบบริการทั้งทางด้านสุขภาพและก็สังคมที่มีอยู่แล้วนั้นให้เคลื่อนเข้าสู่ผู้สูงอายุในที่อยู่อาศัยแบบไร้รอยต่อนะคะหากผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวเนี่ยเขาไม่สามารถเดินทางออกมารับบริการได้ด้วยตนเองแล้วเนี่ย เราก็จะต้องนำบริการทั้งหลายเหล่านี้นะคะเข้าไปหาตัวผู้สูงอายุเองเลยค่ะเป็นการส่งเสริมให้เกิดการสูงวัยในถิ่นที่อยู่ที่เราเรียกว่า aging in place นั่นเองนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพสะท้อนงานวิจัยทางด้านผู้สูงอายุที่เราได้เน้นไปยังผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวนะคะ ก็จะขอฝากไว้นะคะว่าหากเรายังไม่มีระบบรองรับภาวะสูงวัยโดดเดี่ยว หรือผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนจาก ที่ยังคงเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงนะคะกลายเป็นกลุ่มเปราะบางโดยทันทีนะคะไม่ว่าจะเป็นเปราะบางทางด้านสุขภาพ ร่างกายทางจิตใจความมั่นคงในชีวิตหรือเปราะบางในเรื่องของการไม่มีผู้ดูแลนะคะซึ่งในอนาคตข้างหน้าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้นะคะเราคาดประมาณว่าหนึ่งในสามของประชากรไทยเนี่ยจะเป็นประชากรสูงอายุ สิ่งสำคัญก็คือเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ประชากรไทยของเราเนี่ยสูงวัยอย่างมีพลังนะคะ ก็อยากจะฝากให้คนรุ่นใหม่ที่กำลังจะกลายเป็นผู้สูงอายุในอนาคตนะคะมีการเตรียมตัวก่อนเป็นผู้สูงอายุ เพราะเรื่องการสูงวัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะเราจะต้องมีการเตรียมตัวทั้งเรื่องสุขภาพกายใจการออมเงินเพื่อวัยเกษียณรวมถึงเรื่องของการอยู่อาศัยในอนาคตด้วยนะคะเพื่อให้เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ได้ด้วยตนเองอย่างอิสระแบบไม่พึ่งพาใครได้นาน ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะเป็นข้อมูลจากโครงการวิจัยเรื่องการเข้าถึงระบบบริการทางสังคมของประชากรในครัวเรือนก่อนวัยสูงอายุและผู้สูงอายุนะคะที่มีรูปแบบการอยู่อาศัยที่แตกต่างกันเพื่อนำไปสู่แนวทางการสนับสนุนการบริการที่เหมาะสมนะคะงานวิจัยนี้เราได้ทุนสนับสนุนจากมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยนะคะ หากท่านผู้ฟังท่านใดเนี่ยอยากอ่านงานวิจัยเพิ่มเติมนะคะก็ติดตามอ่านเพิ่มเติมได้ที่ website ของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ พี เอช อาร์ ดอท มหิดล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอฝากประชาสัมพันธ์งานประชุมของสถาบันวิจัยประชากรและสังคม ก็เป็นการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะ เราเรียกการประชุมนี้ว่า ประชากรและสังคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวเรื่องหลากมิติในหนึ่งชั่วชีวิตนะคะ ในวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สถานที่คือโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ถึง สี่ หรือต่อ สองศูนย์หนึ่ง หรือ สองสองสามสาม นะคะ หรือสามารถรับชมเพิ่มเติมได้ใน website ของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับงานวิจัยดีๆในวันพุธหน้าช่วงมหิดลนัมเบอร์วัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยู่คนเดียวแสนจะเปลี่ยวใจ โบราณว่าไว้แสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่สองคนมีแต่ความทุกข์ แสนสนุกแต่ไม่สบาย ไตรตรองดูสองอย่างต่างกัน อันความดีนั้นเห็นต่างกันชนิดละฝ่าย อยู่คนเดียวเที่ยวกินใช้ คลาเจ็บไข้ไม่มีใครรักษาเรา เมื่อเป็นเช่นนี้อยู่สองคนดี มีสุขทุกข์คงแบ่งเบา